Audio Jungle. Audio Jungle.
วันนี้เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเมืองเนี่ยนะครับมันนำประเทศไปทุกๆด้านเลยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตย แต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามีนักการเมืองที่ดีที่มองเห็นผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลักประเทศเราเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วเราไม่แพ้สิงคโปร์เราเคยเกือบเป็นเสือตัวที่หนึ่งแต่เราไปถึงแค่เสือตัวที่สามเพราะไม่ได้ฝีมือนะเป็นเพราะช่วงนั้นเรามีเงินกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่ง เราไม่ได้คืนเขาหมดแต่เราได้คืนเขาไปก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเรามาบริหารจัดการ ซึ่งแน่นอนครับคนที่กู้ ไอ เอ็ม เอฟ มานั้นก็ไม่หนีไม่พ้นนะครับลุงชวนหลีกภัย กู้มาสองก้อนไม่ได้ใช้สักก้อนเลยแล้วลุงชวนจะไปกู้ก้อนที่สามอีกซึ่งปรากฏว่าก็ถูกคุณเนวินชิดชอบอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งของคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณชวนหลีกภัยจึงประกาศยุบสภาในวันลงมติ ไม่มีการลงมติแต่ประกาศยุบสภาทำให้เงินมันเหลือพอเงินมันเหลือปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณก็เข้ามาคุณทักษิณชนะใจชาวบ้านชาวเมืองคนเกือบทั้งประเทศเข้ามาแล้วจัดการเงินกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ เอาไปคืนก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งคุณทักษิณเอามาใช้จริงๆคุณทักษิณจะคืนหมดแต่เผอิญนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วแล้วก็ปลัดกระทรวงการคลังยุคนั้นบอกว่าให้คืนแค่ก้อนเดียว วันนี้ประเทศเราบอบช้ำมาควรจะใช้ก้อนนี้จัดการบริหารประเทศเราจึงพัฒนาประเทศชาตินะครับไปถึงเป็นเสือตัวที่สองหรือตัวที่สามประมาณนั้นนั่นคือการเมืองนำประเทศไปคุณทักษิณมีความมุ่งมั่นเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกก็ไม่เกิดปัญหาอะไร นะครับแต่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังลึกๆจากนี้ไปแล้วเนี่ยผมไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นแต่ปัจจุบันนี้การเมืองไม่ได้เป็นอย่างนั้นการเมืองเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเป็นการนำพาประเทศไปตกเหวจนกระทั่งเราตกเป็นเบี้ยล่างเราถูกกระทำเพราะการเมืองเราถูกจรวดจากฝ่ายเขมรยิงเข้ามาเพราะการเมืองไม่ใช่การทหารไม่ใช่ชาวบ้านแต่เป็นเพราะการเมืองพาเราเข้าไปสู่การรบรากันนั้นการเมืองจะมาโทษว่าประชาชนทำนู่นนี่นั่นไม่ได้การเมืองจะไปโทษทหารก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเอง การเมืองหัดโทษตัวเองเสียบ้าง สวัสดีครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งสามช่องทางหนึ่งป๋าหนุ่ยทีวีสองเขมรวันนี้สามแสมแพรมทีวีนะครับเราจะเผยแพร่คลิปไปถึงสาม สามช่องทางด้วยกันแต่หนึ่งแพลตฟอร์ม เอาละครับทำไมวันนี้ผมถึงมาพูดถึงเรื่องการเมืองนำประเทศพาสู่เหวหลังจากที่นะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีคำวินิจฉัยออกคำสั่งมาว่าให้คุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนี้พ้นจากหน้าที่จากการเริ่มแรกแค่หยุดปฏิบัติจนตอนหลังนำไปสู่การพ้นหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็พูดง่ายๆว่าถูกปลดโดยศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ว่ากันไปนะครับมันเป็นความผิดที่ศาลท่านได้วินิจฉัยแล้ว แต่ต่อมานี่นะครับเป็นช่วงของคุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่ง เป็นรัฐบาลใหม่เพิ่งได้รับการโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประชาชนแห่ร้องสรรเสริญนะครับว่านี่แหละครับการเมืองใหม่มาใหม่ทุกอย่างจะต้องดีกว่าเดิมรัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลอะไรที่ลำบากกว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารอีกนะเพราะคุณอนุทินต้องแบกความหวังของคนทั้งชาติเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความหวังเนี่ยแม่งสืบเป็นประเด็นสำคัญสำคัญทางการเมืองด้วยนั่นคือคุณอนุทินจะต้องมาแก้ไขปัญหาไม่ใช่เฉพาะเขากระโดงนะไม่ใช่เพราะคุณอนุทินจะมาแก้ไขปัญหาโดยการย้ายข้าราชการพวกกูไม่มีก็ต้องเอาพวกกูกลับมาเพราะพวกกูคราวที่แล้วถูกย้ายไม่เป็นธรรมเอาพวกมึงออกไปที่คุณอนุทินไม่ได้มีหน้าที่มาทำตรงนี้ คุณอนุทินมีหน้าที่มาแก้ไขปัญหาของชาติ นั่นคือเรื่องของเขมรแล้วก็ของไทย คุณอนุทินมีหน้าที่ที่จะต้องควานหาคนที่เป็นบุคลากรที่จะมาร่วมงานร่วมคณะรัฐมนตรีต้องหาคนที่มีความรู้ความสามารถจำเพาะทางมาเพราะว่ามันไม่เหมือนกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วคือมันสเปะสปะคราวที่แล้วมันเป็นเรื่องของการตอบแทนผลประโยชน์ทางการเมืองแต่คราวนี้คุณอนุทินต้องแบกรับภาระของชาติ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยทำถูกใจคนไทย รอบหน้านี่คุณมาอันดับหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แลนด์สไลด์แต่คุณก็เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลได้เพราะคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นๆคุณสามารถที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคพวกคุณได้แล้วพรรคเพื่อไทยเขาก็พร้อม แล้วตอนนั้นคุณค่อยมาคุยเรื่องสมประโยชน์กันแต่ตอนนี้คุณอนุทินต้องแบกความหวังของชาติ แบกอารมณ์แบกความรู้สึก ล่าสุด นะครับหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยได้ประกาศชัดเจนเลยว่าจะเอาบิ๊กเล็กเนี่ยนะครับหรือพลเอกณัฐพลนาควานิชเนี่ยที่มาเป็นรัฐมนตรีช่วยจะดึงขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ไปประกาศโคมโคมออกสื่อว่าคนนี้แหละที่ผมจะตั้ง ก็เลยทำให้บิ๊กเล็กเนี่ยได้ได้มีได้มีกำลังใจนะครับได้กล้าที่จะสั่งการว่าเอาละถ้าเรื่องแบบนี้ปกติเราต้องรอว่าการตัวจริงใช่ไหมช่วยว่าการก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แต่พอประกาศแล้วช่วยว่าการบิ๊กเล็กก็คิดว่าตัวเองจะได้เป็นจริงๆก็เลยซัดกันเต็มเหนียวเลยทีนี้ไปประชุม G ไอ จี บี ซี อะไรของนั่นน่ะ พอประชุมเสร็จปุ๊บก็ไปคุยอยู่เรื่องสี่ห้าข้อซึ่งเรื่องสี่ห้าข้อเนี้ย มันเป็นเรื่องจับไฉล้วนๆเลยมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันจริงๆจังๆมันไม่ได้มีประเด็นอะไรที่คนเราต้องคืออย่างน้อยนะอ่ะผมพูดให้เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเรื่องแรกเลยที่ที่ขอชมกันแล้วกันเอาเรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งเขมรเนี่ยมันไม่เคยรับปากอะไรเราเลยเหมือนที่พรรคส้มพูดอ่ะเขาดีใจนะครับพรรคส้มดีใจที่ว่าเขมรพร้อมเก็บกู้ เขมรพร้อมที่จะปราบปรามอาชญากรทางอิเล็กทรอนิกส์ นี่สองหัวข้อหลักๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่กระพือกันว่าเอ้ยเขมรยอมได้ยังไงก็เขาจะอดตายอยู่แล้วเขาต้องรับปากไว้ก่อนเขาเรียกว่ารับปากชุยๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับการเปิดด่าน จริงๆเนี่ยการเปิดด่านเนี่ยเขมรเขาเรียกร้องเรามานานแล้วแต่เราไม่เปิดเพราะเพราะกองกองทัพเขาแข็งไง วันนี้กองทัพเขาแข็ง แต่รัฐบาลอ่อนเหมือนเหมือนมะเขือเผาอะ แล้วพอสุดท้ายรัฐก่อนที่รัฐไอ้ก่อนที่กองทัพจะเข้มแข็งอย่างเงี้ย รัฐบาลเองก็พยายามขอกองทัพให้เปิดคุณจำไม่ได้เลยที่คุณแพทองธารไปที่สระแก้วไปบอกเอ๊ะทำไมเราไม่เปิดให้ตรงกันเลยล่ะเนี่ยเราเปิดเวลานี้เขมรก็เปิดเวลานั้นเราปิดเวลานี้เขมรเปิดเวลานั้นแล้วคนก็เดือดร้อนไงเราก็เปิดให้ตรงกันก็จบๆไงคือคิดแบบเด็กเล่นขายขนมอะไรอย่างนั้นนะมันคิดได้ มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกใครๆก็คิดแบบนี้ได้ถ้านายกแพทองธารพูดแบบนี้ขึ้นมาผมว่าไปจิ้มหลับหูหลับตาเอาคนบ้าที่ไหนมานั่งเป็นนายกมันก็คิดแบบนี้ได้เหมือนกับกูกูคิดแบบนี้ได้ แต่วิธีการคือเราเนี่ยถูกละเมิดในขั้นตอนแรกทหารจึงมีมาตรการเขาเสนอไปแล้วรัฐบาลก็ไม่ยอมยึกยักจนกระทั่งทหารต้องหึ่มขึ้นมาทีนึงรัฐบาลโอเคโอเคพี่อย่าปฏิวัตินะพี่อยากทำอะไรพี่ก็ทำไปก่อน แต่ในขณะเดียวกันที่ทหารกำลังทำการเมืองก็เสือกไปพูดดิสเครดิตกองทัพไปซะอย่างนั้นนะแม่งก็เกิดมีปัญหากันทีนึงแล้วจนกระทั่งมาวันนี้ ผมบอกเลยสิ่งที่บิ๊กเล็กไปเจรจาเอาละผมให้กำลังใจถือว่ามีประโยชน์ซะสองเรื่องกันแล้วกันอีกสามเรื่องการถอนทหารการถอนอาวุธหนักเนี่ยคุณไปดูเนี่ยมันไม่ได้ทำนี้เอางี้ดีกว่าตั้งแต่วันที่คุณประชุมลงนามเสร็จคุณแจกกระดาษสองใบแรกกันเรียบร้อยคุณยังไม่เคยเห็นเขมรทำอะไรเลย คุณยังไม่เคยเห็นเขมรทำอะไรแม้แต่อย่างเดียวแต่ฝ่ายเรากระดีกระดาไอ้เหี้ยจะเปิดด่านให้ได้แล้วก็ไปอ้างเป็นว่าประเทศญี่ปุ่น บอกว่ามีมือที่สามมาบีบทำไมรัฐมนตรีถึงต้องพูดคำนี้ จริงไหมครับมันก็เลยทำให้คนไทยพาทัวร์ไปลงเพจสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยแล้วก็ไปกระทบกระเทือนความสัมพันธ์แล้วคนพูดก็หายหัวหายตัวไปเลยไม่ออกมาให้ข่าวอะไรอีกเลยคือพูดง่ายๆว่าหลบหน้า กลัวว่าจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะขืนออกมาพูดมากผมบอกคุณอนุทินคำเดียวนะครับวันนี้กองทัพเขามองคุณอยู่ ถ้าคุณยังดื้อด้านคุณไม่รับฟังกองทัพคุณยังจะตั้งคนที่ไม่สมควรจะไม่สมควรจะในสายตาผมนะผมมองว่าพลเอกณัฐพลไม่สมควรที่จะได้รับการแต่งตั้ง อย่าเอาชื่อไปนะครับ ถวายทูลเกล้ากราบบังคมทูลในหลวงเลยหาคนดีๆที่เขาฉลาดกว่านี้เอาคนที่เขาทำงานเป็นเอาคนที่กองทัพยอมรับ เอาคนที่กองทัพยอมรับแล้วไปไปไปทำหน้าที่ตรงนี้เอาไปเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนเอาไปเป็นปากเป็นเสียงแทนทหารแล้วไปตามเรื่องอะไรครับไปตามเรื่องนายฮุนเซนฮุนมาเน็ตที่เป็นคนสั่งการยิงจรวดเข้ามาฆ่าคนไทยไปตามเรื่องนี้มาให้ได้แล้วก็เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ต้องเคลียร์ให้จบถ้าเคลียร์ไม่จบไม่ต้องเปิดด่าน ส่วนนักธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลก็ต้องชิงประกาศเลยครับว่าถ้าเกิดนะครับโรงผลิตที่ไหนที่ไปอยู่นะโรงงานที่ไปอยู่ในเขมรแล้วต้องเอาของเข้ามาหาเราเนี่ยเรายินดีที่จะลดภาษีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานะเป็นเวลาสองปี แล้วเราก็ไปเน้นเรื่องการเกษตรเราไปเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อเอามาชดเชยเงินที่หายไปตรงนี้ อย่างน้อยมันก็ไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ แต่อย่ามาอ้างว่าเฮ้ยเราต้องเปิดถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเขาจะถอนการลงทุนออก ถ้าพวกคุณมองไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองนะ วิธีการของผมเนี่ยง่ายสุดแล้ว แล้วเขาก็ happy ด้วยต่างฝ่ายต่างก็ happy เพราะเขาจะลดภาษีจริงไหมครับจากนั้นมาต้องเคลียร์จบถ้าไม่จบปิดด่านถาวรสร้างกำแพงแล้วใช้อะไรครับหนึ่งต่อห้าหมื่นถ้าจะรบก็รบกันถ้าจะยิงก็ยิงกันเท่านั้นเองแล้วไทยประกาศว่าไทยจะไม่สนใจประเทศใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาแทรกแซงเพราะนี่คือเรื่องระหว่างไทยกับเขมรไม่เกี่ยวกับประเทศอื่นแม้กระทั่งอาเซียนนะครับเราก็ไม่เราก็ไม่ยินดีที่จะให้มายุ่ง เพราะอาเซียนประกาศเลยครับตำหนิเลยครับอาเซียนไม่เคยแก้ไขปัญหาอะไรได้อาเซียนมีแต่มองผลประโยชน์ของตัวเองเพราะที่สำคัญที่เรากล้าพูดได้เพราะเราเป็นคนก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาประเทศไทยเป็นคนก่อตั้งอาเซียนโดยอาจารย์ถนัดคอมันเราซัดกันไปเต็มๆอย่างนี้และถ้าเกิดคุณอนุทินยังคิดว่าบิ๊กเล็กยังเหมาะสมและไปตั้งขึ้นไป ผมบอกได้เลยนะครับกองทัพเขาจับตาดูอยู่แล้วเขาจะไม่หึ่มเลยนะครับวันนี้นายทหารระดับเสนาธิการหลายท่านแม้กระทั่งรองผู้แม้กระทั่งเสทหารแม้กระทั่งผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาออกมาแสดงท่าทีเขาไม่ happy บิ๊กเล็กนะครับ แล้วถ้าท่านมองเห็นอนาคตของชาติว่ามันมืดมนท่านก็ตั้งบิ๊กเล็กขึ้นไปกันแล้วกันผมไม่ได้หมายความว่าบิ๊กเล็กจะทำให้ชาติมืดมนแต่คุณคิดว่าบิ๊กเล็กเหมาะกับการนี้ไหม ผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นนี้แต่กูไม่นั่งให้กำลังใจกันเนี่ยแกไม่มีอะไรบวกเลยในสายตาผมนะแกไม่มีอะไรบวกเลย มีแต่ไปเรื่อยเปื่อยไอ้อย่างเงี้ยมีอะเยอะเลยเนี่ยแต่ถ้าทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยไม่มีเดี๋ยววันนี้พูดอย่างบนโพเดียมพูดอย่างออกมาให้สัมภาษณ์ก็ไปพูดอีกแบบนึงเข้าที่ประชุมแบบนี้ออกมาพูดอีกแบบนึง จนกระทั่งล่าสุดนี่ไปพูดถึงเรื่องการบีบให้ต้องเปิดด่านเขมรมันได้ทีก็ขี่แพะไล่เลยบอกอ๋อญี่ปุ่นไงเพื่อน <laughs> มันประกาศชื่อญี่ปุ่นเลยคนไทยแม่งก็เลยซวยเลยเพราะบิ๊กเล็กสึกไปพูดว่ามีคนมาบีบ แล้วประชาชนแม่งก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นแม่งเกเรอันธพาลแม่งถามหานู่นถามหานี่ คุณต้องเป็นคุณต้องมีความเป็นลูกผู้ชายออกมารับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วถ้าคุณลาออกแล้วถ้าคุณอนุทินจะตั้งคุณอีกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน แต่ถ้าคุณยังเป็นเชื้อยังเชื่อมกันอยู่อย่างนี้แล้วคุณถูกเสนอแต่งตั้งแล้วคุณยังทำงานแบบนี้ผมว่ารัฐบาลอนุทินไปไม่รอดครับ ยังไงก็ไม่รอดคุณจะได้เสียงเฉพาะในจังหวัดคุณเท่านั้นเองอาจจะได้ไม่ครบเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆส้มรอเสียบอยู่เพราะส้มเขาจะโจมตีคุณเรื่องนี้แน่นอน นะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ามันจะเป็นช่องป๋าหนุ่ยทีวีเขมรวันนี้แสมแพมทีวีก็ฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะมีสแกน คิว อาร์ Code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขายรับซื้อรับเทิร์น iPhone iPad Watch Galaxy Samsung นาฬิกาการมินรวมถึงโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo Oppo และอื่นๆอีกหลายยี่ห้อนะครับใครเบื่อนะครับอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ใช้รุ่นเก่าอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่ติดต่อเพจ Facebook I am Mobile Gadget นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะอยากเปลี่ยนโทรศัพท์อยากจะซื้อโทรศัพท์นะครับมือสองที่มีประกันเหลือยาวๆคุณภาพดีนะครับหรือใครอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ๆที่มีประกันยาวๆแต่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับทางร้าน I am Mobile Gadget โอนตรงโอนเร็วจริงใจซื่อสัตย์เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าประจำร้านนี้มามากกว่าสองปี พี่น้องสนใจก็ลองทักแชทไปดูนะครับทางเพจ Facebook I am Mobile Gadget ป๋ารับประกันกูเคยซื้อมาแล้ว